วิถีชีวิตสุดโหดจากสมัยอยุธยา ไอ้พวกเบียวๆอยากย้อนยุคเนี่ยไปดูบุพเพมาแล้วบอกโอ้อยากไปอยู่ยุคนั้นจังเลย น่าจะสดใสสบาย หาเรื่องนะครับ <laughs> อย่าไปนะ โคตรจะน่ากลัว สมมุติว่าเราไปเล่นการละเล่นต่างๆเนี่ยที่มันจะต้องเสียเงินนะแบบว่าต้องลงเงินเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่สามารถที่จะจ่ายได้เนี่ยในตอนนั้นนะเราสามารถจ่ายเป็นลูกหรือว่าเมียของเราแทนได้ด้วยนะ ถูกกฎหมายนะครับอยู่ในกฎหมายตาสามดวงในสมัยอยุธยานะครับสามารถเอาลูกเอาเมียเนี่ยไปขัดดอกนะไปขัดดอกก็คือเอาไปกระดุยอ่ะให้เขากระดุยอ่ะหรือถ้ายังเป็นเด็กอยู่เนี่ยเขาจะเอาไปใช้งานนะแล้วเขาก็จะกลายเป็นทาสไปเลยจนกว่าเราจะไปเอาอัดหรือว่าเอาเงินเนี่ยมาถอนก็คือมาซื้อตัวกลับมาก็มาอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับเนี่ยแหละเพราะเหตุอะไรแบบนี้แหละทำให้กรุงศรีอยุธยาแตกนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยเขาไปชอบเล่นการพนันติดการพนันผู้ชายสมัยอยุธยาเนี่ยนิสัยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไปติดการพนันอะไรเยอะเมียเนี่ยก็จะแบบปวดกระบาลจัดเลยครับ <laughs> บอกเลยสมัยนั้นนะเดี๋ยวเอานู่นเอานี่ไปค้ำบ้างอะไรประมาณนี้นี่แหละครับมันโหดมากในสมัยนั้นแล้วก็แบบทำอะไรเขาทำกันจริงๆอ่ะโหดถึงขนาดว่าชาวต่างชาติที่จะมาขึ้นศาลที่อยุธยาหรือว่าจะต้องมาโดนคดีความเนี่ยเขาขอกลับไปรับความผิดที่ประเทศเขาเองเลยนะครับน่ากลัวมากประเทศไทยในสมัยโบราณนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมเคาะหน้าจอให้ผม2ทีแล้วก็ติดตามไว้นะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนชอบเรื่องราวแปลกๆด้วยนะทุกคนคิดว่ายังไงครับถ้าสมัยนี้เรายังขายลูกขายเมียได้อยู่แปลกดีนะ <laughs> ลองคอมเมนต์ไว้นะครับ